You are listening to Mahidol Channel Podcast. Listen for a better life. ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า และนี่คือรายการ podcast ของช่อง Mahidol Channel โดยมหาวิทยาลัยมหิดล เครียด เศร้า มีความทุกข์ หาทางออกไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะคุยกับใคร อยากให้ทุกคนมาฟัง Mahidol Channel Podcast ที่จะมาช่วยคุณในการจัดการปัญหาสุขภาพทางใจ ในรายการ Remind รู้ทันปัญหาสุขภาพจิต สำรวจอารมณ์ความคิด เข้าใจพฤติกรรมของตนเองและคนใกล้ตัว กับผม อาจารย์เต้ ระพีบุญเปลื้อง คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Remind กับผมอาจารย์เต้ ระพีบุญเปลื้อง คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลครับ ในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาครับ เรามักจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับผู้ที่เป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็นำไปสู่การฆ่าตัวตาย เราพบว่าอายุของคนกลุ่มนี้ครับน้อยลงไปถึงกลุ่มที่เป็นอายุ 10-19 ปี วันนี้ครับเราจะได้คุยกับคุณหมอหลิวครับ คุณหมอหลิวคือผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมบูรณ์หทัยอยู่สุข อาจารย์ประจำภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลครับ คุณหมอหลิวครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เต้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
คุณหมอหลิวครับ มีตัวเลขข้อมูลสถิติจากกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขครับ ผ่านการทำสำรวจผ่านแอปพลิเคชัน Mental Health Check-in ในช่วงตั้งแต่เดือนมกราคม 2563 ถึง 30 กันยายน 2564 มีผู้ที่ทำแบบสำรวจเนี่ยประมาณ 180,000 กว่าคนนะฮะ พบว่าวัยรุ่นมีความเครียดสูงถึง 28% อาการเสี่ยงซึมเศร้าเนี่ย 32% แล้วก็มีความเสี่ยงในการฆ่าตัวตายเนี่ยสูงถึง 22% ดูเหมือนว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยนะฮะจะเป็นปัจจัยหลักเลยล่ะในการที่จะทำให้วัยรุ่นคนหนึ่งเด็กคนหนึ่งที่คิดที่จะฆ่าตัวตายครับ วันนี้คำถามที่น่าที่จะต้องได้คุยกันก็คือว่าเราในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้ปกครองเป็นครูบาอาจารย์ เราจะดูแลเด็กเหล่านี้อย่างไร อะไรที่เป็นสัญญาณเตือนและเราจะทำอะไรได้บ้างคุณหมอหลิวครับอันดับแรกเลยอาการซึมเศร้าหรือโรคซึมเศร้าเนี่ยมันคืออะไรเรามาคุยกันตรงนี้ก่อน
โรคซึมเศร้าเนี่ยจริงๆมันเป็นโรคทางจิตเวชโรคหนึ่ง
อืมครับ
โรคทางจิตเวชทุกๆโรคเนี่ยต้องได้รับการวินิจฉัยโดยจิตแพทย์เท่านั้นนะครับ
อืม ครับ
ดังนั้นการที่จะบอกว่าเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคต้องไปหาหมอก่อนเนาะแต่ทีนี้เนี่ยคำที่คนทั่วไปมักจะมาพูดกันเยอะๆถ้าคนที่ไม่ได้เป็นโรคเนี่ยคือคนที่มี อาการซึมเศร้าหรือมีอารมณ์ซึมเศร้าเท่านั้น ซึ่งแบบนั้นเนี่ยผมคิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านก็คงจะ
ครับ
รู้สึกเหมือนกันว่าเราอาจจะแบบเคยเศร้ารู้สึกแย่รู้สึกว่าแบบอารมณ์มันไม่ค่อยมีความสุข ซึ่งอันนั้นน่ะก็อาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์ซึมเศร้าเฉยๆแต่ถ้าเป็นตัวโรคอย่างที่บอกเลยครับอาจารย์มันจะมีเกณฑ์วินิจฉัยอยู่โดยที่คุณหมอจะเป็นคนบอกว่าเนี้ยใช่โรคหรือไม่ใช่โรคครับอาจารย์
อืม อืมครับพอพูดถึงวัยรุ่นอะไรบ้างที่จะเป็นเหตุและปัจจัยที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งวัยรุ่นคนหนึ่งเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้าครับ
ครับเวลาที่วัยรุ่นคนหนึ่งจะมีความเสี่ยงหรือไม่เนี่ยก็เหมือนผู้ใหญ่ครับอาจารย์เราก็ต้องไปดูทั้งในเรื่องของร่างกาย
อืม อืม
ในเรื่องของจิตใจเรื่องของสังคมของเขา
อ๋อครับ
นะครับ ร่างกายเนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าถ้าอาจารย์ลงมาดูที่เด็กเนี่ยวัยนี้จริงๆแล้วสมองเขายังพัฒนาไม่เต็มที่
อืม
วัยรุ่นสมองยังพัฒนาไม่เต็มที่แต่วัยรุ่นที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยเขาก็จะมีการหลั่งของสารเคมี
ครับ
ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปซึ่งมันมีตัวกระตุ้นนะครับอาจารย์
ครับ
เช่นเด็กที่วัยรุ่นที่มีครอบครัวที่มีพันธุกรรมเรื่องของโรคซึมเศร้าหรือโรคทางจิตเวชอยู่เนี่ย
อืม อืม
ก็จะส่งผลให้วัยรุ่นคนนั้นเนี่ยเสี่ยงต่อการที่จะเป็นซึมเศร้าได้มากกว่าวัยรุ่นทั่วไปนะครับ
อืม
ในเรื่องของจิตใจและสังคมพบเจอว่าวัยรุ่นที่มีลักษณะบุคลิกภาพในแบบที่เราเรียกง่ายๆว่า perfectionist ทำอะไรต้องเป๊ะต้องดี ก็เสี่ยงต่อการที่จะเป็นซึมเศร้าได้เช่นกัน นอกจากนั้นแล้วนะครับอาจารย์พบเจอว่าวัยรุ่นที่มีลักษณะของความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองในระดับที่ต่ำครับอาจารย์
อืม
หรือว่าถ้าเป็นเทอมก็จะเป็น low self esteem
อืม
กลุ่ม low self esteem เนี่ยโอ้ผมคิดว่าอันนี้สำคัญเลยเพราะว่า
อืม
มันจะไปเกี่ยวข้องกับช่วงวัยที่มาก่อนที่จะเป็นวัยรุ่น
อืม
คือตั้งแต่เด็กยังเป็นเด็กเล็กเลยนะครับโอ้โหพ่อแม่เป็นคนสำคัญในการสร้างความภาคภูมิใจในตนเองหรือว่า
ครับ
self esteem ให้กับเด็ก
อืม
ถ้าเด็กคนนั้นเขาเป็นเด็กที่ self esteem มีน้อยความภาคภูมิใจมีน้อย โตขึ้นมาเขาก็จะเป็นวัยรุ่นที่ ทำอะไรก็จะรู้สึกว่าแบบ ทำดีเปล่า
อืม
ที่ทำเนี่ย ดีพอไหม
อืม
หรือว่า มันไม่โอเคอ่ะคือถึงแม้ใครจะบอกว่าดีถ้าเกิดเขาเองเขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเองเนี่ย
อืม อืม
มันก็ไม่ดีกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเสี่ยงที่จะเป็นซึมเศร้าได้มากขึ้น
ครับและในเรื่องของสังคมทั้งสังคมในหมู่เพื่อนฝูงที่โรงเรียนหรือแม้แต่สังคมออนไลน์เนี่ยมันมีปัจจัยขนาดไหนในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งเด็กคนหนึ่งวัยรุ่นคนหนึ่งกลายเป็นโรคซึมเศร้า
อืมอืม ครับ ต้องบอกอย่างนี้เลยครับอาจารย์ผมคิดว่าเขาจะวนเวียนอยู่กับเรื่องพวกนี้
อืม อืม
แล้วเด็กและวัยรุ่นส่วนหนึ่งอย่างที่เราบอกไปตะเกียนะครับว่าเขาก็อาจจะเข้าไปใช้สื่ออะไรพวกนี้ได้เยอะ
อืม
กว่าคนปกติการใช้สื่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดียทุกๆแพลตฟอร์ม
ครับ
ล้วนส่งผลให้มากระทบในเรื่องของ self-esteem
อา
ล้วนส่งผลต่อเรื่องของโรคซึมเศร้าหรือปัญหาทางจิตเวช ที่มากยิ่งขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเวลาที่คนเราเข้าไปใช้สื่อเหล่านี้ สื่อส่วนใหญ่นะครับ ก็จะโชว์ด้านดีใช่ไหม
ถ้าถามผมใช่ฮะ
<laughs> มักจะโชว์เป็นด้านดีว่าโอ้โหวันนี้ชีวิตดียังไงไปกินอะไรอร่อยมาได้เที่ยวที่ไหน มีของแบรนด์เนมอะไร นะใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะนั้นดังนั้นก็จะมีเหมือนกันว่าบางทีเนี่ย
ฮะ
เวลาที่วัยรุ่นที่เข้าไปใช้สื่อจะรู้สึกว่าเปรียบเทียบจะรู้สึกว่าโอ้ฉันไม่ดีเท่าเขาฉันไม่โอเคเท่าเขา
อืม
ใช่ไหมครับแล้วบางสื่อจะเป็นที่สำหรับระบายอารมณ์ด้านลบ
ใช่ไหม อา
ซึ่งอีกนั่นแหละพอระบายอารมณ์ด้านลบมักจะมีคนที่เข้ามาเหมือนจะ support เหมือนจะให้กำลังใจแต่บางทีกลับกลายเป็นซ้ำเติมก็มี
ครับ อืม
หรือบางทีกลับกลายเป็นทำให้เรื่องราวเนี่ยโอ้มันยิ่งดำดิ่งยิ่งแย่ลงเรื่อยๆดังนั้นการใช้สื่อมีผลเอามากๆเลยชีวิตมันเกิดการเปรียบเทียบอยู่ตลอดชีวิตมันเคลื่อนที่
อือฮึ อะฮะ ครับ อืม
ไวมากนะครับอาจารย์
อือฮึ
ส่งผลให้รูปแบบต่างๆของการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์มันรวดเร็วมากแล้วเด็กที่หรือวัยรุ่นที่เสี่ยงจะเป็นซึมเศร้าอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีระดับความสุขที่ลดลง เกี่ยวข้องกับสารเคมีโดยตรงไปด้วยกันเช่นเดียวกันครับ
อืม อืมฮึ ทีนี้ในฐานะที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองหรือเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยเราสามารถที่จะเห็นสัญญาณเตือนอะไรได้บ้างไหมครับว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าลูกหลานของเราลูกศิษย์ของเรา
ครับ
น่าจะต้องได้รับการดูแลแล้วล่ะ
ผมอยากให้สัญญาณเตือนไว้ทั้งหมด6สัญญาณเตือนนะครับอาจารย์ 6สัญญาณเตือนของคนที่จะเป็นโรคซึมเศร้า
ครับ ครับ
อันแรกครับก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม ครับ
คือในคนทั่วไปถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอารมณ์เปลี่ยนแปลงเราจะนึกถึงว่าเขาเศร้าเนาะ
อา
เศร้าไม่ค่อยมีความสุข
อืม
รู้สึกเบื่อหน่ายในวัยรุ่นเนี่ย อาจจะหงุดหงิดก็ได้พ่อแม่พูดอะไรนิดนึงก็เฮ้ยไม่เข้าหูอะ
อืม ใช่ไหม
จากเดิมเรียก2ครั้งลูกก็ยังมาทำแต่กลับกลายเป็นเรียก2ครั้งลูก
อืม
ขึ้นลูกตวาดใส่
อะ ฮะ
อันนี้ต้องดูนะว่าอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดเพราะว่า
อืมฮึ
ส่วนนี้ก็จะต่างจากตัวผู้ใหญ่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นส่วนอื่นก็จะเป็นเศร้าทั่วๆไปครับเศร้าเบื่อหน่าย
อืมฮึ
เซ็งไม่ค่อยอยากทำอะไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงส่วนอย่างที่2ครับอาจารย์ครับเป็นเรื่องของเก็บเนื้อเก็บตัว
อืมฮึ อืม
เก็บเนื้อเก็บตัวเนี่ยก็คือหมายความว่าจากเดิมเขาออกมามีกิจกรรมทานอาหารด้วยกันไปช้อปปิ้งด้วยกันหรือว่ามีขอไปบ้านเพื่อนบ้างไปเจอไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้างกลับกลายเป็นไม่
ครับ
อยู่ในห้องตัวเอง ล็อกห้องแล้วอย่ามายุ่งกับฉันบอกพ่อแม่ว่าแบบ
อืม อืม
ไม่ต้องมายุ่งวันนี้ไม่โอเค หนูไม่ไหวพ่อแม่อย่าเพิ่งมายุ่ง อันนี้ก็คือเก็บเนื้อเก็บตัวก็คืออย่างที่2นะครับอาจารย์ส่วนอย่างที่3นี่คือในเรื่องของผลการเรียนของเขาที่
อืม ครับ อืม
มันแย่ลงจากเดิมสมมติว่าโอ้โหถ้าลูกคนนี้แบบเกรด 3.5 มาเหลือ3ก็ตาม ส่วนนี้ครับการเรียนที่แย่ลงเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับเรื่องของคนที่เป็นซึมเศร้าวัยรุ่นที่เป็นซึมเศร้าได้เช่นกันสัญญาณเตือนที่4ครับอาจารย์ครับมีในเรื่องของการใช้สารเสพติดหรือมีพฤติกรรมเสพติดการใช้สารเสพติดในวัยรุ่นแน่นอนครับที่เยอะที่สุดที่เราเจอปัจจุบันก็ยังเป็นบุหรี่อยู่ดี
ครับ อืม
บุหรี่เหล้าหรือสารอื่นๆที่วัยรุ่นจะหาได้อาจจะเห็นว่าคนเป็นซึมเศร้าไปใช้เยอะขึ้น
อืม
หรืออีกอันนึงคือไม่ใช่สารแล้วล่ะอันนี้อาจจะสังเกตยากหน่อยเพราะว่าบางทีพ่อแม่เข้าไปเห็นไม่ได้คือพฤติกรรมติดต่างๆเด็กผู้ชายมักจะติดเกมเด็กผู้หญิงมักจะติดสื่อสังคมออนไลน์นะครับ
อืมอืม
พฤติกรรมติดเหล่านี้ที่บอกว่าสังเกตยากหมายความว่าบางทีพ่อแม่ไม่รู้ว่าลูกทำอะไรอยู่ในจอก็จะบอกว่าลูกใช้มือถือทั้งวันเลยคุณหมอ
<chuckles>
ไม่ค่อยทำอะไรซึ่งก็ต้องไปถามอีกแล้วว่าเอ้ยแล้วมันเยอะกว่าแต่ก่อนไหม
ฮะ ครับ
คือถ้ามันเยอะกว่าแต่ก่อนแบบต่างกันชัดเจนเนี่ยก็เริ่มเป็นสัญญาณที่จะเตือนแล้วว่าแบบเอ้ยอาจจะเป็นซึมเศร้า
ครับ
ก็ได้ มันมีความเกี่ยวข้องกันเพราะว่าพอเวลาที่คนเป็นซึมเศร้าเนี่ยใช้สารเสพติดหรือว่ามีพฤติกรรมเสพติดเหล่านี้เนี่ยสารเคมีในสมองแห่งความสุขมันจะหลั่งเยอะขึ้น
อืม
แล้วส่งผลต่อเรื่องของอารมณ์ของเขานะครับ
อืม
สัญญาณที่5ครับอาจารย์ครับเป็นเรื่องของการทำร้ายตัวเอง
ครับ อืม
ทำร้ายตัวเองในที่นี้ที่ฮอตฮิตเลยแล้วเราเจอเยอะเลยนะครับอาจารย์
ครับ
กรีดข้อมือ
อืม
ซึ่งการกรีดข้อมือนี้จริงๆแล้วมันมีหลากหลาย
อืม
บางคนเป็นการกรีดเพื่อให้เจ็บเฉยๆไม่ได้อยากตาย
อืมอืม
แต่บางคนก็คือกรีดหรือว่าทำเพื่อให้อยากตาย
อืม
เอาเป็นว่าถ้าพ่อแม่เริ่มเห็นว่ามันมีสัญญาณแบบนั้นอะ สงสัยสักหน่อยว่าเอ้ยลูกกำลังเสี่ยงเป็นซึมเศร้าหรือเปล่าและสัญญาณเตือนสุดท้ายคือสัญญาณเตือนที่6ครับเรื่องของอาการทางกายปวดต่างๆนะครับ
อืม
ปวดศีรษะปวดท้อง ปวดคอปวดกล้ามเนื้อโดยอธิบายสาเหตุไม่ได้
ครับ
ถ้าลูกเริ่มมาบ่นว่าช่วงนี้ปวดนู้นปวดนี้ปวดจนนอนไม่หลับมาบอกว่าให้พาไปหาหมอแล้วสมมติว่าพาไปหาหมอแล้วหมอก็บอกว่าตรวจไม่ได้เจออะไรจำเพาะอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของเรื่องของซึมเศร้าเหมือนกันครับอาจารย์ครับก็มีทั้งหมด6สัญญาณครับสำคัญเลยคือต้องรู้ว่าพื้นฐานเดิมตอนที่เขาเป็นเด็กปกติที่อารมณ์ดีๆเนี่ย
ครับ อืม
เขาใช้ชีวิตยังไงเขาใช้สารเสพติดไหมเขามีอาการป่วยต่างๆที่อธิบายไม่ได้หรือเปล่าอันเนี้ยต้องสงสัยแล้วว่า
ครับ อืม
อาจจะเป็นซึมเศร้าดังนั้นพ่อแม่ต้องรู้เบสไลน์แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าสังคมของลูกพฤติกรรมที่ลูกใช้เป็นยังไงครับอาจารย์
อืมฮึ
จริงๆแล้วสัญญาณเตือนพวกนี้ทั้ง6ข้อเนี่ยมันไม่ใช่เกณฑ์วินิจฉัย
อ่า
เพียงแต่ว่าถ้าเราไป search ข้อมูลเราจะไปเจอเกณฑ์วินิจฉัย9ข้อแล้วเราก็บอกว่า5ใน9ข้อซึ่งเนี่ย
อืม
จิตแพทย์จะเป็นคนที่บอก
อืมฮึ
แต่สัญญาณเตือนที่วันนี้เราคุยเนี่ยผมพยายามถอดออกมาจากสิ่งที่เราพบเจอแล้วสิ่งที่มาพบแพทย์บ่อยๆแต่ถ้าเกิดอาจารย์ถามว่าสัญญาณเตือนไหนนะที่แบบอันตรายแล้วผมคิดว่าต้องได้รับการช่วยเหลือเร็วๆผมคิดว่าถ้าให้เลือกมาอันเดียวเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของการทำร้ายตัวเองทำร้ายโดยที่อาจจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจที่จะตายก็ตามผมคิดว่าส่วนหนึ่งของการทำแบบนี้มันเป็นวิธีการที่เด็กหรือวัยรุ่นคนนั้นพยายามจะบอกพยายามจะสื่อสารออกมาว่า
ครับ อืมฮึ
เฮ้ยไม่ไหวแล้วอะ
อืม
แบบใครก็ได้ช่วยฉันหน่อยฉันไม่ไหวแล้ว
ในข่าวเราก็จะเห็นว่า คนที่เป็นโรคซึมเศร้าหรือมีอาการซึมเศร้า
ครับ
หลายๆคนมักจะเลือกในการที่จะฆ่าตัวตาย
ครับ
เป็นทางออกต่อไปเราจะมีสัญญาณเตือนหรือว่ามีอะไรในฐานะที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองในฐานะที่เราเป็นครูบาอาจารย์
ครับ
อะไรบ้างที่เป็นสัญญาณเตือนว่านี่นะอาจจะนำไปสู่การฆ่าตัวตายได้
จริงๆอาจจะต้องไปเข้าใจว่าพฤติกรรมที่ลูกทำหรือวัยรุ่นคนคนนั้นทำเนี่ยช่วงเนี้ย หนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นซึมเศร้า
อืม
สมมุติถ้าเป็นซึมเศร้าอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ต้องดูเลยว่าไปหาหมอต่อเนื่องไหม
อืม
กินยาสม่ำเสมอหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยครับอาจารย์มักจะดูแลเรื่องกินอยู่กินยาของเขาเองพ่อแม่ไม่ต้องมาสนใจเท่าไหร่ละ
ครับ อืม
พบเจอว่าเด็กส่วนหนึ่งที่มีการฆ่าตัวตายเนี่ยส่วนหนึ่งคือกินยาไม่สม่ำเสมอ
อืม
ดังนั้นต้องดูก่อนว่าไปหาหมอต่อเนื่องไหมกินยาต่อเนื่องไหมนะครับ อันถัดมาคือ เขาเองเขามีพูดถึงเรื่องการตายซ้ำๆหรือเปล่า
อืม
พูดเรื่องการตายว่าถ้าหนูไม่อยู่วันนี้จะยังไงหรือพูดเหมือนสั่งเสียอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
หรือบางที ก็ต้องไปสอดส่องในโซเชียลมีเดียของเขาบ้าง
อืม
มีอะไรอยู่บ้างถ้ามันเกี่ยวข้องเนี่ย ผมคิดว่าเนี้ยเป็นสัญญาณที่น่ากังวลอันถัดมาคือ อาจจะต้องลองคุยกับเพื่อนหรือคนที่อยู่รอบตัวของลูกหรือถ้าลูกมีแฟนหรืออะไรก็ตามเนี่ยว่า
ครับ
ช่วงนี้เขามีพูดหรือมีบอกอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ ความตายหรือในทำนองที่ว่าสั่งเสีย
อืม
แบบนั้นหรือเปล่า
อืม
ถ้ามีเนี่ยผมก็คิดว่าพ่อแม่ก็ยิ่งต้องระวังครับว่าอาจจะมีความเสี่ยงในการฆ่าตัวตายเกิดขึ้น
ครับ อาจารย์หลิวแตะคำว่าสื่อเนาะ
ครับ
การที่เสพสื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อที่นำเสนอเรื่องของการฆ่าตัวตาย
ครับ
มันจะเป็นจุดที่เป็นทริกเกอร์ได้ไหมว่าจะทำให้เด็กคนหนึ่งที่อยู่ในสภาวะที่มันแย่แล้วอะก็เห็นคนดังที่เราชื่นชอบเขาทำแบบเนี้ยเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นหนทางที่จะไปของเรา ตัวนั้นมันเป็นปัจจัยสำคัญไหมครับในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งตัดสินใจที่จะทำอะไร
ครับเป็นปัจจัยสำคัญครับอาจารย์
อืม
เพราะว่า จะบอกว่าบางคนเนี่ยเขา เหมือนกับก้ำกึ่งว่าจะทำไม่ทำอยู่แล้วแล้วพอเห็นต้นแบบเนี่ย
อืม
แล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นคนที่เขาชื่นชอบด้วยนะ
อืม
โหบางทีมันไปเลยอะ
อืม
แบบตามไปเลยทันทีอะ
ครับ
สื่ออาจจะไม่ได้ระวังหรือบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไงผมคิดว่าบางทีพ่อแม่หรือตัวเด็กที่อยู่ในบ้านวัยรุ่นที่อยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ต้องช่วยเหลือกัน
อืม อืม
ถ้าพ่อแม่เริ่มเห็นว่าโอ๊ยช่วงนี้มันมีข่าวฆ่าตัวตายเยอะๆลูกเราเสี่ยงเป็นซึมเศร้าหรืออะไรอยู่แล้วเนี่ย
อืม
พ่อแม่มอนิเตอร์หน่อยเนาะกำกับนิดนึงหน่อยเนาะว่าแบบโอ๊ยช่วงนี้ลูกดูเรื่องพวกนี้เยอะไหมถ้าเข้าไปดูเริ่มทำเยอะเอ้ยต้องชวนลูกไปทำอย่างอื่นแล้วนะ ต้องชวนลูกไปมีกิจกรรมอื่นๆไปกินของอร่อยๆไปเที่ยวในที่ที่แบบลูกอยากไปมากขึ้นเรียกมาพูดคุยกัน
อืม
ช่วงนี้อารมณ์จิตใจเป็นยังไงเพื่อที่ว่าจะคอยทำให้ลูกไม่ต้องตกอยู่ในอารมณ์หรือความรู้สึกที่มันจะ ดาวแล้วก็อาจจะมีความคิดเชิงลบแล้วก็อาจจะอยากฆ่าตัวตายครับอาจารย์
ผู้ใหญ่เองก็คงจะเป็นคนที่สำคัญอย่างมากเลยในการที่ถ้าเห็นสัญญาณเตือนแล้วเราคงจะต้องให้ความช่วยเหลือแล้วล่ะอาจจะเริ่มจากการพูดคุยหรือแม้แต่พาไปหาจิตแพทย์ในการที่จะพูดคุยแล้วก็ดูแลรักษาต่อไป
ใช่ครับอาจารย์
เวลาที่เราเป็นพ่อแม่เป็นผู้ปกครองเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยครับถ้าเราเห็นสัญญาณเตือนแล้วล่ะว่าน่าจะมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคซึมเศร้าหรือแม้แต่สัญญาณเตือนในการที่เขาจะฆ่าตัวตายเนี่ย
ครับ ครับ
เราควรจะเข้าไปยื่นมือไปขัดขวางเลยไหมหรือเราจะ support เขายังไงดีครับ
keyword มันคือความไว้วางใจครับอาจารย์คือถ้า ลูกหรือวัยรุ่นเนี่ยเขาไว้วางใจเราอยู่แล้ว
อืม
ผมคิดว่าการเข้าถึงเขาเรื่องเนี่ย ไม่ยากแต่ถ้าเดิมไม่ค่อยไว้ใจกันเนี่ยอันเนี้ยท้าทายสักนิดหนึ่ง อาจจะต้องหาวิธีเข้าหาที่ทำให้ลูกไม่รู้สึกตกอกตกใจ
อืม
ลูกไม่รู้สึกว่าเขากำลังเป็นภาระ
ครับ
เพราะว่าคนที่เป็นซึมเศร้าส่วนหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาเป็นภาระของคนรอบข้าง
อืมอืม
บางทีการที่เข้าไปแล้วทำให้เขารู้สึกว่าอีกแล้วเขากำลังทำผิดอีกแล้ว
อืมฮึ
เนี่ยมันก็จะทำให้ เขายิ่งไม่ขอความช่วยเหลือครับ
อืมฮึ ประเด็นนี้น่าสนใจที่บอกว่าเขามีความรู้สึกผิดอยู่ตลอดเวลา นั่นก็แปลว่าการที่เรา treat เขาหรือดูแลเขาเป็นพิเศษจะยิ่งทำให้เขารู้สึกผิดเพิ่มขึ้นไหมครับ
มันคงต้อง พอดีครับอาจารย์
อืม
การที่เยอะเกินไปบางอย่างก็เหมือนกันว่า
ครับ
ผมได้รับคำถามนี้บ่อยมากครับอาจารย์ตรงที่ว่า อาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะบางทีก็มาถามว่าแบบ จะคุยกับเด็กที่เป็นซึมเศร้ายังไงหรือเพื่อนที่อยู่รอบตัวก็มาถามเนี่ยว่าเนี่ยหมอผมมีเพื่อนเป็นซึมเศร้าต้องอยู่เขายังไง
อืม ครับ ครับ อืมฮึ
คนซึมเศร้าเกือบทั้งหมดมักจะตอบว่าอยากให้ทำกับเขาเหมือนเขาเป็นคนที่ไม่ได้เป็นอะไรไม่ต้องมา treat เขาในแบบที่มันพิเศษเกิน
อืมฮึ
แต่ธรรมชาติมนุษย์เช่นกันครับอาจารย์มนุษย์เราเนี่ยใจดีเวลาที่เจอเพื่อนที่เป็นหรือลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่อยากเป็นส่วนหนึ่ง
อะฮะ
ที่ทำให้คนที่เป็นซึมเศร้าอาการเขายิ่งแย่ลง
แย่ลงอืม
ก็จะระวังก็จะไม่กล้าพูดบางอย่างจะไม่กล้าทำบางอย่างผมคิดว่ามันเป็นกรณีคือถ้าในกรณีที่
อืมฮึ อืมฮึ
โรคซึมเศร้าก็เป็นโรคโรคหนึ่งซึ่งมันสงบได้นะครับแล้วมันก็หายได้
ครับ อืม
ช่วงที่โรคสงบช่วงที่อาการไม่มีอะไรผมคิดว่าเราสามารถทำกับเขาในแบบที่มนุษย์ควรจะทำด้วยกันเพียงแต่ว่าเวลาที่โรคซึมเศร้ามันกำเริบอ่ะเขาอาจจะเซนซิทีฟมากกว่าปกติ ท่าทีบางอย่างหรือคำพูดบางคำเขาอาจจะมากกว่าคนอื่นบ้าง เราก็ระวังในช่วงนั้นเท่านั้นเองครับ
เมื่อสักครู่หมอหลิวพูดถึงคำว่าโรคมันสงบหรือโรคมันหายได้
ครับ
โรคซึมเศร้าในวัยรุ่นเนี่ยครับมีโอกาสที่จะหายได้เองไหมหรือต้องรับการรักษาครับ
ต้องบอกอย่างนี้ครับอาจารย์ครับว่าโรคซึมเศร้าในวัยรุ่นเนี่ยอยากแนะนำงี้เลยว่ายิ่งรักษาเร็ว
อืม
ยิ่งหายเร็ว ดังนั้นโอ้โหถ้าใครฟังอยู่ถ้าเป็นน้องๆวัยรุ่นนักศึกษาฟังอยู่ถ้ารู้สึกว่าไม่โอเคก็รีบไปหาหมอ
อืม
หรือถ้าเกิดพ่อแม่เริ่มสังเกตเห็นว่าลูกมีสัญญาณเตือน6อย่างอย่างที่บอก ให้รีบพาไปหาหมอถ้าเกิดว่าคุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าเป็นซึมเศร้าก็จะแนะนำให้คำแนะนำแบ่งการรักษาเป็นการรักษาด้วยยาก่อนจัน
อืม
ครับการรักษาด้วยยาอย่างแรกเนี่ยก็คือจะเป็นการให้ยาต้านเศร้ายาต้านเศร้าก็จะไปช่วยปรับสารเคมีในสมองให้มันเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของการรักษาถัดไปก็เป็นเรื่องของการรักษาทางจิตใจและสังคม การรักษาทางจิตใจเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำจิตบำบัด ซึ่งจิตบำบัดที่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับที่มารองรับว่ารักษาโรคซึมเศร้าในปัจจุบันได้เนี่ยก็จะมีที่คนพูดถึงเยอะก็จะมีเราเรียกว่า CBT นะครับหรือว่าย่อมาจาก Cognitive Behavioral Therapy นะครับแปลเป็นไทยก็คือการรักษาแบบบำบัดความคิดและพฤติกรรม
อืม
นะครับซึ่งก็จะมีจิตแพทย์นักจิตวิทยาหรือผู้เชี่ยวชาญที่ทำเรื่องนี้เขาก็จะให้การรักษาได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในวัยรุ่นมีประเด็นเฉพาะลงไปอีกครับอาจารย์ตรงที่ว่าบางเรื่องที่เข้ามากระทบกับตัววัยรุ่นเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นเรื่องในครอบครัว
อืม
มันจะเป็นเรื่องในโรงเรียนมหาวิทยาลัย มันจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเพื่อน บางทีเนี่ยตัวจิตแพทย์เองก็อาจจะขอในการประเมิน ในการพูดคุยกับบุคคลอื่นที่นอกจากวัยรุ่นคนนั้น
อ๋อ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังยึดในเรื่องของ ความต้องการของผู้ป่วยเป็นหลักอยู่ดี ถ้าตัววัยรุ่นเองรู้สึกว่าไม่อะหมอแบบหนูไม่โอเคในการที่จะให้ไปคอนแทคคนนั้นคนนี้ พวกเราก็ทำไม่ได้นะ เราก็จะยังไม่ทำในตอนนั้น
อืม
แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยพ่อแม่ที่มาวันนั้นเนี่ยเราก็มักจะสื่อสารแล้วก็จะพูดคุยด้วยเพราะเราเชื่อว่าพ่อแม่เป็นคนสำคัญที่จะต้องกลับไปดูแล วัยรุ่นคนนั้น
จำเป็นไหมครับที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องเป็นคนพาเด็กหรือวัยรุ่นคนเนี้ยไปพบจิตแพทย์
ครับผม
เด็กเองวัยรุ่นเองสามารถที่จะเข้าไปพบจิตแพทย์เองเลยอันนี้ทำได้ไหมฮะ
ครับ ครับในปัจจุบันกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้ออกประกาศมาแล้วครับอาจารย์ว่า
ครับ
วัยรุ่นหรือว่าเด็กที่อายุน้อยกว่า18ปีเนี่ย สามารถที่จะไปพบจิตแพทย์เพื่อขอทำการรักษาโรคทางจิตเวชได้ด้วยตนเองแล้วก็สามารถรับการรักษาได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะต้องคุณหมอเขาประเมินแล้วว่าจะต้องมีการรับเป็นผู้ป่วยในหรืออะไรเงี้ย อาจจะต้องมีการติดต่อผู้ปกครองเกิดขึ้น
อืม
แต่อย่างไรก็ตามครับอาจารย์ครับผมคิดว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจแล้วก็อยากจะพามา
ครับ
เพียงแต่บางทีเนี่ยวัยรุ่นอาจจะต้องใช้วิธีสื่อสารในเชิงบวก
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหสื่อสารกันแล้วยังไงก็ไม่ได้ผมคิดว่ามาก่อนมาหาหมอก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
อืม ที่เราพูดกันมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่มีสัญญาณเตือนละแล้วนำไปสู่การรักษาละมันมีวิธีอะไรในการที่จะป้องกันไหมครับ
ครับ จริงๆถ้าจะพูดถึงป้องกันเนี่ยครับอาจารย์โอ้โหต้องถอยไปตั้งแต่ ยังเป็นเด็กเล็กเลย
โอ้โหครับ
ใช่ไหมตั้งแต่ยังเป็นเด็กเล็กเลยถ้าเราพูดถึงตั้งแต่ยังเป็นเด็กเล็กว่า พ่อแม่เลี้ยงลูกในเชิงบวกพ่อแม่เลี้ยงลูกในเชิงที่จะทำให้ลูกเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนมีคุณค่า
อืม
เขาเป็นคนที่มี self-esteem ที่ดี
อืม
อันเนี้ยคือ key สำคัญเป็นเกราะป้องกันสำคัญที่เด็กจะไม่เป็นซึมเศร้าในอนาคตแต่ถ้าเขาโตขึ้นมากว่านั้นเช่นเริ่มเข้าโรงเรียนประถม
ครับ
เริ่มมาอยู่ในช่วงก่อนเป็นวัยรุ่นเนี่ยอะไรล่ะที่จะไปสร้าง self-esteem ให้เขาได้ เขารู้ได้ไหมล่ะว่าเขาเป็นเด็กที่มีคุณค่าในตัวเองเขารู้ไหมว่าเขาเก่งอะไรเขาดีอะไรเช่นเขาเป็นคนมีความรับผิดชอบ เขาเป็นคนซื่อสัตย์เขาเป็นคนมีน้ำใจ สิ่งเหล่านี้คุณลักษณะภายในเนื้อในตัวเขาเหล่านี้ พ่อแม่ต้องช่วยหา
อืม
คุณครูที่โรงเรียนต้องช่วยหา
อืม
และช่วยสะท้อนให้เด็กได้รู้ว่าฉันมีดีอย่างนี้อย่างนี้ เพื่อเป็นเหมือนกระปุกออมสิน เอาไว้ใช้ในวันที่ใจมันเหี่ยว ในวันที่เรื่องราวมันเยอะเหลือเกินฉันจะเป็นซึมเศร้าอยู่แล้ว มันจะมีคำพูดเหล่านี้ที่มันสะท้อนกลับเข้ามาว่าเฮ้ยฉันดีนี่นะเฮ้ยฉันเป็นเด็กดีของพ่อแม่นี่นะ ฉันมีน้ำใจนี่นะ
อืม
แล้วฉันจะเศร้าไปทำไมฉันจะแย่ได้ยังไง ส่วนเหล่านี้ครับมันจะเป็นช่วยเป็นเกราะป้องกัน
ในช่วงสุดท้ายนี้ครับคุณหมอหลิวครับมีอะไรที่อยากที่จะฝากให้กับคุณผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหรือแม้แต่ตัวเด็กๆและวัยรุ่นเองในเรื่องของโรคซึมเศร้าครับ
โรคซึมเศร้าในวัยรุ่นมีอยู่จริงนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆวัยรุ่นเป็นเรื่องของสารเคมีเป็นเรื่องของชีวภาพไม่ใช่เรื่องที่วัยรุ่นแกล้งทำหรือว่าเขาอยากเป็นขึ้นมาเอง ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพ่อคุณแม่เริ่มได้ยินว่าลูกเขาอยากหาหมอ หรือตัววัยรุ่นเองอยากไปหาหมอเพื่อไปรักษาเรื่องเกี่ยวกับโรคทางจิตเวชหรือไปปรึกษาว่าเขาเศร้าเนี่ย รีบพาไปเถอะ นะครับมีช่องทางมากมายนะครับถ้ายังไม่แน่ใจอาจจะเอ้ยใช่ไม่ใช่ปรึกษาก่อนนิดนึงสายด่วนสุขภาพจิตก็ได้1323หรือว่าเดี๋ยวนี้มีเว็บไซต์มีแชทบอทมี เรื่องราวมากมายเลยให้เข้าไปดูให้เข้าไปเช็คสุขภาพจิตตัวเอง ทำช่องทางเหล่านั้นก่อนก็ได้ผมเชื่อว่าถ้าดูแลได้เร็วรักษาได้เร็วโรคหายป้องกันการสูญเสียถึงชีวิตได้แน่ๆครับ
วันนี้ผมรู้สึกดีใจที่ได้คุยกับคุณหมอหลิวอีกครั้งหนึ่งนะครับในโอกาสต่อไปคงจะได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณหมอหลิวกันอีกในหัวข้ออื่นนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมบูรณ์หทัยอยู่สุขอาจารย์ประจำภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ Remind ในทุกวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกาวันนี้สวัสดีครับ พบกับรายการ Remind รู้ทันปัญหาสุขภาพจิต สำรวจอารมณ์ความคิดเข้าใจพฤติกรรมของตนเองและคนใกล้ตัว ทุกวันจันทร์เวลา 18 นาฬิกาที่ Mahidol Channel Podcast ผ่านช่องทาง Facebook Mahidol Channel YouTube Mahidol Channel Apple Podcast Spotify Anchor Blockdit Joox Remind รู้ทันปัญหาสุขภาพจิต สำรวจอารมณ์ความคิด เข้าใจพฤติกรรมของตนเองและคนใกล้ตัว